Yua biă.
Hên bơ, hên bơ. ຫວານຈຽບ.
ເຫັນເລີຍໃນກ່ອງ.
ເອງເຈ້.
ກະແນມຕົກເລີຍ ກະແນມຕົກເລີຍ ບໍ່ທັນຄົມ.
ໂອ້ ຕອນນີ້ສູດເນາະ.
ອັນ ອັນ ສູດປາກ ປາກ. ຫັກກໍຢາກເລີຍ. ບັກໄວ້ອະ ບໍ່ມີວ່າ
ມັນແມ່ນບິງອັນນີ້.
ໂອ້ ບໍ່ເຫັນເປັນບິງ ຕາມ ຕາມ ໄມ່ກິນຕັກມອງກິນບິງ ເກັບໄວ້ບິງ.
ມາຈິງ ຈະຮອກດາກ ຈະຮອກດາກເລີຍເຊີ ເນາະ.
ນີ້ຄືມານ ຜັກຕົ້ມນ້ຳ.
Hai hơdai lă dưi yơh seh.
กำลังไปลองมันจะโยงเรื่องราวจะพาข้อผมรู้ทำไมก็ยากนะ
Là cái bang này iya.
ตั้งมั่งตับดากแล้ว
แต่มาเอ๊ะไปอยาก
Mà ít
เนี่ยมันไม่ใช่มันชั่ว
mà là chơi mình ra là ừ
เนี่ยคือชอบละมาฮักทันดาก เจกันเลย
Bây giờ mơ nó thì thành khôm mà.
เอ็น
Chế chừng xem sao.
ยากนะเจยากถึงมาก
Đó này nè. Mà có
Sang tiết đến phải mà.
ยากกันนะจุกเลย
แต่ก็อีกปีเล่นเลยกันนะตั้งเลย
Iya, selamat. Ini berala.
เจ๊
Ya lời yang hưng này lời.
อืม
มาชื่ออ่าตุกเดี๋ยวนี้ไปตุกกันละ
Đi đi sao? Như là những cái gì vậy thì
เยอะยัง
Vừa anh nói sẽ เป็นงัวที่
เอาไม่ลาย กัน นะพอมันถ้าคุยตั้งกันนะ
อ่ะ อันนี้จะเป็นงัวที่กัน มาจะให้มาเลยยังมาเลยจะมาแล้ว นี่ก็นะ
ยังไงอะไรกลอง
มาอยู่ไหน
จีเจียวปลาแดกโปรยัง
ก็จะยังไม่คุยโอ้โหมีแต่
อันนี้อาเมน
ก็สัญญาตัน
ด่าซะ
นั่นมันเสียงกันเลย
ลาคุณ
ละ
ต
อย่างนี้เพื่อนที่บ้านนะใช่นี่นี่เอ้ยไปเจ๊อันอันเยอะมาเอ๊ะเอ๊ะเยอะก็เองอันนี้บกวาดอันนี้ก็บกุรซะเอ้ยบกุรละทำไมยากจริงเอ้า
โอ้ยเจ๊ยัง
นะที่ได้คนนี้ใช่ไหม
เฮ็ดสูตรใหม่อันนี้นี่สูตรใหม่นี่
เออผมจะเจอ
โอ้จำอยู่ฮะ
บาดบุแหง
จำอยู่ซะ
คนงานใช่ไหมละ
ลองเบิ่งก่อนบ่
อ่ะฟังดีล่ะมาอันไปมีมาเอาไป
ไม่ยอดแต่แต่ก็
เออมาว่า
บิน
ฝนตกเลย
เออมาว่าเออใส่เริ่มเป็นบอลตรงนี้นี่เออไปมามามีนะเป็นกันเจ้ยังมาไปมีนะ
ถึกบ่ถึกบ่โอ้ปิวหมดแล้ว อืม
น้องจะ
Cho ra mẹ sai. Nga là gì nga chị em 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 gì gì. Thế sụpไปพูดอ่ะ
Ê cái.
อีแต่
Thế là. Ê du cái.
อีแค่ตัวตื่นตื่น
Này ha này cái ta. Này ạ, này ạ, này ạ. Này mi yop.
Anh muốn lúa vô.
Yop con.
Ok.
Nó lo này cái bục đấy.
Nè. Anh này.
Từ tay bút chọc cái chứ khó đưa.
Nè, bữa chọc là bữa chọc sẽ này cái, bữa chọc tao ăn.
Tôi hai là thuốc à.
Man chú man chú.
Chọc ấy sao hả? Hả hợ.
Ừ, lo cơ.
À mẹอยากดุเดี๋ยวละอยากดุ
Hết hoại nhai mà này. Mới thầm ít hết hoại nhai con.
Nè muốn lúa này sao cái?
บ่เจมวดนักไอ้นั่น
Ơi, mà tay.
แล้วก็เตียนบ่ดาคุบ่เจกูตาเตยอายังง่ายเลยเออ
À, có bác con cái này. Có bếp tròn cái này cái.
อะไรอยากสบักลองอันนี้
Mà nó một mình nhắc lồng mỏ nó
Nhớ luôn lên.
ผมนึกว่าเสียดักขยายก็
Lúc rồi nó bị trả đấy.
มือไม้มือไม้
อีเป็ดอ่า
ตามเนี่ยมันสมุดตาดากตามเนี่ย
Mình cái thằng chuột thì mình chắc cái vai
แล้วได้มาไกววืดมันสมุดระบายไปมาเออ
Nhặt vào nào.
เอ้อีเป็ด
เป็นกันในเบอร์เบอร์เป็นซะเออจนสกะจนมันเป็นซะเอออ่ะเลยบ๊ายบาย
Tôi bị sắc lên cái này. Cái ăn tôi bị ra tôi bị
เดี๋ยวนะตากเล่นน้ำกอนอีกละ
Đi là.
มานเกิดเลยเนี่ยล่ะ
What is it?
นี่เดาเร่งเร่ง
Trong vài thứ
นี่
đã.
เออนี่เร่ง
Nên
เพาะเนี่ยตาตา
ตักได้เลย
Ra ra. Ra ra.
อันนี้คือ
Ra.
อันนี้ค่ะ
Ra quan này.
มาเบิ่งผลงานกัน
มันหายไปหมดเลย
Không không? Do biết ạ. Yang ăn atme cái cha cái. มานบ่
เรฮูจะไปที่เจแหงซะ
ทิปเลยให้เป็นล่ะ อ่ะนี่อาสิทิป โอ้เลยเลยโอ้มือใหม่มือใหม่หักลองหัก
เป็นยี่ทำล็อกสแกะหมดแย่งไหนไล่ไปก่อน
ลอง เจงเจียงเด้อเฮ้ยนี่ครับหลอก
Ui ănเลยปีมาเลย
จับด้วยมาจะเจาะไอ้แน่ละ เถอะเลยสมตา
มันก็ไม่เร่งไม่รู้เตะอะ
เตียงเลยค่ะ
เตะเตะเตะ
Aiเลย
เออเออเออ
แกอีเจ้า
มาแห้งๆเลยมา
มันเอาเจงจิกละ
แม่นมามามาหูจัดกลันเนี่ยมาหูจัดกลันเนี่ยอ่ะยอมันมาหุยมาเจหุยจัดกลัน
ไปคุณใจซะ สุดท้าย นี่งาเชตเต้ของสุดท้ายสุดท้ายอันสแกนมันยังไง
อ่า เดี๋ยวแบบนี้เดี๋ยวมาจะหูจัดหูจัดกันเนี่ยเนี่ยตายหูเลยสเดียอันไหนหูเลยส
À chứ không tệ đây là khôn thật phải đôi như là thằng mình mình lại.
อืม
อ๋อนี่ฮะ
เฮ้ยไม่ถ่าย
Là bình. Bây giờ chị anh.
เลยเลย
Nó như đây như là dài
มาเบิ่งฮักลำฮักลำเนี่ยจ้ะอ่ามาลุ้นกันพี่น้อง
Là mà ta dây mà chết này là đâu.
มาลุ้นกันว่ามันสิมีบ่
นางหนึ่งคนงานจักคนมา
Ê, cái này Tay đấy em.
โอ้มัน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 เตะ
Tay
ไม่ตายกูบ่เห็น นี่ทุกคน เห็นบ่โอ้
Tê.
Làm như tao chắc.
มันมันมัน มัน ตายเลย
Hả?
Nó phải tắc chê đó.
Đi bình tĩnh.
เห็น บ่เห็นบ่
Mà cho nó đấy, khề đấy.
นี่ นี่เห็นบ่
Là tặng mình việc.
อ่าอ่าอ่าเกียดเบิ้งเกียดเบิ้งบ่ฟ้าบ่ฟ้ายังบ่หมด
นี่เก็บ
Là hết kìa. Hết mà nhà.
Cái hàng nó
ทีมงาน <laughs> มือแรกมือแรกอ้าวมาลุ้นนำกันทุกคนเห็นบ่
ถ่ายจนเอาได้มั้งเร่ไตเลย
Cái gì rồi.
กระบางเฮาเองกระบางภูเขาให้ครบอย่าง
Này tao mình có gì? Có thể là chết rồi.
อีกละอีกละอีกละก็ทำมาอะไร
Mới mang rồi đấy. Một mét. Ba mươi mét. Đây. Rê phải kìa. Làm cho làm rồi.
U.
ใช่ใช่ใช่
U. U.
อืม
U. U.
เห็นบ่เห็นบ่
Cái này cơn lắm.
จุ๊นี่อะจุ๊เอ้า
U u u.
นี่ทุกคนเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
Ờ, dự cái này là như hẹn tạch.
ไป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 
ตันสแกตมานเติบอยู่มานเติบอยู่
มาตักลงไปถึงจุดรั่ว
ต้องไปเจาะกระบังไว้
บ้างบ้าง
เอามาเบิ่งบางที่ซองเนาะ
เนี่ยครับ
นี่บางที่หนึ่งก็
ตั้งตัวตั้ง
โอเค
โอเคบ่
โอเคแล้วสำ
เห็นบ่ในกล่องเห็นบ่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเด้อเห็นบ่ทุกคนเออ
เบิ่งนี้เบิ่งนี้เออเออเออ
เออ
นี่ นี่นี่
เออ เห็นบ่
นี่นี่มาเบิ่งนี้อีก
อืมบางที่ซองมาลุ้นกัน
Đây là surprise kita chứ. Đây thôi ạ. Cái gì gì?
ยัง Ada kun ai rau
Đi pre hả?
tepat
อืม
Pe kasus
นี่ทุกคน
So hana tamai kun nya lo ka bang.
นี่ไงเลอะเลยเนี่ยไม่รีบเลยเนี่ย
Eh Hara o ja seteng no.
เห็นบ่เห็นบ่
Đây ja dak nai.
เออสตึง
Tong an.
นี่เบิ่ง รวมกันนี่เบิ่งรวม
Khi mà mộ cho tậpเนี่ย
กัน เบิ่งรวมกันนี่
นี่
ที่ทางนี่
มางหนึ่งนี่
มาใส่นำกันเนาะ
ผลงานมางหนึ่งนี่
Seteng dia. Đây ja dak nai. Tak cái
ผมจะเป็นแล้วมันสุกเดือดเราไม่ดีแล้วดีแล้ว
อืม
Ê. Kun.
อืมมันมีหมดไปจัก
อืม
นี่เด้ หวานเจี๊ยบ
อื้อหือ
Ni ha này mà.
กินเนี่ยมาที่มาจะตบเตะมา
อืม
ตายแล้ว
โอเค โอเค
Lấy một cái này đấy mà na. Nó nông cho.
อันนี้นะ
À, tanya ngadi kita đấy.
นั่นแหละนี่
มาติดตามไม่พูดมั้งพูดอะไรอีก
Aduh,
อืมใส่เนาะอ่า
อย่าง
เอ๊
อืม
อาเมน
ร้อยสามสิบชวน
บ่ฮอดติ
ผลงานผลงาน มือแรก มือแรก
เฮ็ดเอามานเฮ็ดเอามาน
เด้เริ่มเป็นแล้วเด้มาใจกระดาษกันไงซะให้มันซะให้จ้ะเด้
นะคะฮะ
อื้อที่เด้อ
เนี่ย
เกิน
เนี่ยเนาะยึดติดติดกันมันตกมาบกข้าว Thế là cái thầu này. Cái thầu này. Làm gì
อยู่
Đứng vào lên mình ok lên.
เออได้เดี๋ยว
Vào vào cái này.
เจลเอ๊ะจัก
Nó sơn rắc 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 nó chữ ra nó. Nè, yang. Này ta cho lên
เต้น่ะ
กระนึงอ่ะ
Ta cho lên men.
เอ๊ะเอ๊ะไอเวียงบอกซะเรานำบาได้
Cái bang ni trên ba cái. Mana? Oh, player i lah. Oh.
อืม
กองบ่เห็นเลยในกอง
เอ็มเจ
À cái
อืม เห็นบ่ทุกคน
คนเฮ็ดเป็นประตู
ตั้งเลย
Đang mà nó kia ra tăng lên.
อ่ะอืม
Cho anh này.
ล็อกได้
Cái việc huam.
ไปกับที่ลงได้
Cái việc huam.
รถเรียนห้า
Mình dọc không?
เอ๊ะเอ๊ะชื่อสำรวจซะดัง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 อันเปลี่ยนเครื่อง
Nó chê kìa.
Berapa sih?
ไทย
Lo lên nào chị.
Kamu.
เฮ้ย
Tiga pro pro.
อยากทางไหนสปาร์ตฮูจ้ะเฮ้ยทิปป้าตัวละเข้าตังละเฮ้ยเฮวนี่
Boleh, yo jengเลย
แมนเฮ้ย
Rồi này có sắc cũng là ta.
แวบ
ชอบดักนี่เดี๋ยวดักนี่เป๊กบิ๊กดัก
เฮ้
Nó thì cái
หวานเจี๊ยบ
อืม
chê bằng cái lưng rồi.
เนี่ย
ยังบ่ตัก
ในกองบ่เห็นแล้วในกองมันในปวด
ไอ้เป็นยำยำเย่มาไหมจอด เอ้ย
Đi lọc nó.
ลอกที่จอด
Ra ra mình ra ra ra.
เอา แบบเอา
Ra xem này.
วันคืนไง
À, chế con pik mang.
จอดจีนะ เดี๋ยวบนสบายดัง
บ่ถึกดอก
Ngong mai ke mau mi cam ke.
ไปบอลไหม
Itu nằm nằm bon kita tu.